ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมเข้าสวนมานะครับผมช่วงบ่ายๆนะครับผมนี้ก็จะมาตอน กิ่งองุ่นกันนะครับผมเป็นองุ่นป่านะครับผมวันนี้นะครับผมที่เราจะมาตอนกิ่งเพื่อจะไปขยายพันธุ์เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมเราไปชมกันเลยนะครับผมไปชมกันเลยครับนะครับผมในการตอนกิ่งขององุ่นนะครับผมมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับผมก็จะมีตุ้มตอนนะครับผมเนี่ยข้างในก็จะมี
ครับอุปกรณ์
ขุยมะพร้าวนะครับผมขุยมะพร้าวเนี่ยเราแช่น้ำไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับผมอย่างที่2ก็คือ นี่ครับคัตเตอร์นะครับผมนี่คัตเตอร์ในการคว้างกิ่งองุ่นนะครับผมแล้วก็อันนี้กรรไกรตัดกิ่งนะครับผมเราก็จะมาตัดกิ่งหรือว่าแต่งกิ่งองุ่นก่อนนะครับผมในการตอนกิ่งนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเชือกหรือฟางนะครับผมที่เราจะมัดตุ้มตอนนะครับผมนี่ครับเป็นอุปกรณ์ในการตอนกิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าการตอนกิ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไปชมกันเลยผมที่เราจะมาตอนนะครับผมเดี๋ยวขั้นแรกนะครับผมเราก็จะมาแต่งกิ่งป่ากันนะครับผม
ป่านะครับ
การแต่งกิ่งครับเราก็ตัดหนวดออกก่อนนะครับผม นะครับตัดหนวดเลยนะครับผม มีหนวดเราก็แต่งเลยนะครับผมแต่งหนวด กิ่งเราจะตอนเราก็ นับเลยนะครับผมนับจาก ปลายเนี่ยครับนับจากปลายนี้นะครับ ไปหกตานะครับผม1 2 3นะครับผม4 5 6พอได้6ตาปุ๊บเสร็จแล้วก็จะคว้านกิ่งนะ แล้วก็ ครับแล้วก็แงะออกเลยนะครับผมแงะออก ก็เอามือแงะเปลือกออกเลยนะครับผมแงะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอา ตุ้มตอนมาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัดเหมือนเดิมกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เอามือ ทำให้มันเป็นร่องนะครับผมนี่ครับเป็นร่องลึกลงลึกไปแล้วก็เอา นี่ครับที่เราคว้านไว้แล้วก็เอา มาใส่ไว้เลยนะครับผมนี่ครับกิ่งไว้ก็ใส่ไว้ตรงกลางนะครับผมนี่ครับ แล้วก็มัดเลยนะครับผมนี่คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมของสวนของเรา เพราะว่าเราจะทำเพื่อจะ เอากิ่ง ป่าตอป่าเนี่ย มาเลี้ยงไว้แล้วก็มาติดตาหรือว่าเสียบยอดนะครับว่าของเราเนี่ยคือลดต้นทุนใน การซื้อต้นตอนะผมเพราะว่าถ้าเราไปซื้อของเขาเนี่ยประมาณตอ20 บาทนะครับผม แล้วก็เอาแค่เปลือกออกนะครับผมเอาแค่เปลือกออก บางคนมีน้ำยาเร่งรากก็ใส่ได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยคือไม่ใส่นะครับผมไม่ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับ 15-30 วันนะครับวันนี้ครับมันก็จะออกรากนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะคว้านอย่างนี้นะครับผมนี่ครับผมที่เราทำไว้ก็จะมาหุ้มเลยนะครับผม การหุ้มนะครับเราก็ผ่ากลางเลยนะครับผม ครับผ่ากลางแล้วก็ทำเป็นร่องไว้นะครับผมตรงกลางนะครับผม อย่างเงี้ยร่องไว้อย่างเงี้ยครับผมตรงกลางร่องที่เรานั้นไว้ที่เราคว้านไว้นะครับผมแล้วก็นี่ครับตุ้มตอน เอาไว้ตรงกลางนะครับผมนี่ครับตรงกลางปุ๊บแล้วก็เอาไว้เสร็จแล้วดันเข้าไปแล้วก็บีบให้แน่นๆนะครับผม แล้วก็เชือกฟางรัดนะครับ เชือกฟางรัดให้แน่นๆ นะครับเชือกฟางรัดให้แน่นๆ นะครับ แน่นๆเลยนะครับผม การทำง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมในการตอนกิ่งองุ่นนะครับผมแบบง่ายๆนะครับผมนี่ครับแล้วก็ตอนกิ่งไว้เพื่อเป็นตอป่านะครับผมว่าจะเป็นตอขององุ่นเราก็จะเอากิ่งพันธุ์ดีครับมาติดตาหรือว่ามาเสียบยอดนะครับผมลดต้นทุนนะครับผมในการซื้อกิ่งพันธุ์นะครับผมโดยซื้อเขาเนี่ยประมาณ20 บาทนะครับผมอันนี้เราก็ตอนใช้เองนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel ก็มาทำให้เพื่อนๆนะครับผมที่ดูคลิปอยู่ได้ดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนวรินทร Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ทางสวนวรินทร Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ